สวัสดีค่ะ วันนี้บรรยากาศแปลกๆเนาะ เพราะเราไม่ได้อยู่ในสตู ตอนนี้เราอยู่ที่
วันนี้ ราดหน้ายอดผักสูตร40ปี
ไม่ใช่ แพร่งอะไรวะ แพร่งนาราแพร่งภูทรแพร่งอะไรไม่รู้ศาลเจ้าพ่อเสือที่เลี้ยวซ้าย
ตรงแถว ศาลเจ้าพ่อเสือ เออ
มันคือแพร่งอะไรวะ
เออ
จำไม่ได้ มันมีชื่ออยู่ วันนี้เราออกนอกสถานที่นะคะ
ใช่
มากินข้าว แล้วก็ยังอุตส่าห์จะแบบ พูดเรื่องน้ำหอม
ขาดไม่ได้เพราะรู้ว่าชาวช่องชอบก็เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวกินข้าวกันก่อนเพราะหิวมาก
หิวมาก
เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยสมกับที่แบบขายมานาน
40ปี ถ้าอีก10ปีก็เขียนว่า50ปี เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีคนลืมของ
มีคนลืมน้ำหอม
<laughs>
ตายแล้วมึง dyptique คือถ้ากูลืมแล้วกูจะทำยังไง
ใช่ <laughs>
เมื่อกี้งง เพราะว่าแถวเนี้ยมันจะมีแพร่งสรรพศาสตร์แพร่งนาราแพร่งภูธร
อืม อืม
มันจะเป็นสามแพร่งสมัยก่อนคือเป็นจะแบบ
ใช่
ก็คือทางสามแพร่งคือทางสามแพร่งอะไรประมาณนี้แหละ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เป็น
อืม
แถวนี้เป็นวังของ พระองค์อะไรนะ พระองค์เจ้าอะไรจุฑาทุตบุตรของรัชกาลที่5มาแล้ว
อ๋อ
เข้าโหมด
ขโมดไกลบ้าน เธอไปไหนเอ่ย
นี่ไงพิคโคโลคาเฟ่
อ๋อโอเค อันนี้คือร้านอะไรอ่ะ
เป็นร้านกาแฟแบบกาแฟแหละ กาแฟพวกแบบ
อืม
เมล็ดต่างๆ
เฮ้ยเข้ากับเธออยู่นะ วันนี้แต่งตัวยังไงมาคะ
วันนี้ข้างบนเป็นจับเรฟแบบจีวร แล้วก็ข้างล่างเป็นกางเกงขาม้านะคะ สไตล์ปารีเซียงถอยรองเท้ามาใหม่เมื่อวาน
อืม นี่นี่นี่สวยมากรองเท้าสวยมาก
สวยมากอะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
พันนิดๆ1,100
ที่ไหนอะสวยอะ
ชาเวนเคส แล้วรองเท้ากัดกูไปเรียบร้อยแล้ว
สวยใครสวยกว่า
ชัด
<laughs> นี่สวยกว่าดิเพราะเนี่ยแหวกอกเนี่ยดูดิ
อ้าวแต่กูไม่ได้ใส่ยกทรง
<laughs> อ้าวโอ้โห
ยูสุเป็นไซรัปหรือว่าเป็น
เป็นยูสุ
ยูสุน้ำ
เป็นอะไร
นั่งอ่านไลน์แล้วหัวเราะอยู่
อ๋อเขาส่งอะไรมาถึงขำขนาดนั้น
เพื่อนส่งรูปที่แบบไปแต่งในแอปมา
อ๋อ โอเค อันนี้คือร้านอะไรอะรู้
พิคโคโล
พิคโคโล เคยมาปะ
ไม่เคย
อืม
เนี่ยครั้งแรก
โอเคเลยเนาะ <laughs> ได้อะไรมาเอ่ย
Black Yuzu
แบบที่สุดขอดูหน้าตาหน่อย อ่า ดูดี
ดูดี
<laughs>
กาแฟเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อืมเดี๋ยวพาคุณนายไปถ่ายรูป เราเกิดอะไรขึ้นในร้านนั้น
บาริต้าหลอก คะแนนเต็ม100อ่ะอย่างน้อยต้องได้99ใครให้คะกูให้เอง
อย่างไร ปะเดี๋ยวเราจะไปเดินไปแล้วก็รีวิวน้ำหอมไป
ไปไหนไม่รู้ โอเคได้
ปะ
เราจะมาคุยเรื่องน้ำหอมเวลาแบบเรามาเดินเล่นดีกว่า
ใช่
อย่างเมยก็จะใช้ Signature Scent
อืม
ซึ่งแบบเป็นกลิ่นที่แบบ เป็นกลิ่นที่นึกอะไรไม่ออกก็ฉีดแล้วอย่างเวลามากินข้าวเราจะรู้สึกว่าน้ำหอมที่ใช้อ่ะ
อืม อืม
มันไม่ควรจะมารบกวนกลิ่นอาหาร
อืม
เพราะว่ากูอยากมากินไง
อ่า
ก็แบบกลิ่นอาหารมันก็สำคัญอะไรเงี้ยเราก็จะฉีดอะไรที่อ่อนๆเว้ยแล้วก็แบบกลิ่นค่อนข้างธรรมชาติ
อืม อืม วันนี้เราเลือกกันมาคนละสองกลิ่น
ใช่
อ่า
เริ่มที่ใครเริ่มที่ฉันเลยเหรอ
เลยพี่เธอก่อน
กลิ่นแรกอ่ะคือกลิ่นที่แบบเป็นเขาเรียกว่า
อืม
Signature Scent เลยละกันเพราะเป็นแบบว่าน้ำหอมขวดแรกที่ใช้
อ่า อ่า
น้ำหอม niche
น้ำหอมนิช
ก็คือนี่นะคะ
อ่า
Diptyque l'ombre dans l'eau ค่ะ
กลิ่นประจำตัวเลย
โห ถ้าใค รเห็นน่ะเห็นไหมมันจะหมดแล้วเว้ย
อ่า
คือ ใช้มานานมากจนแบบตอนนี้เริ่มแบบกระเบียดกระเสียนแล้ว
อืม
กลิ่นมันก็คือ Diptyque l'ombre dans l'eau อ่ะเขาจะแบบเขียวมาก
อ่า
เปิดมาด้วยความแบบ เขียวๆ
อืม
แต่ที่เราชอบมากคือแบบนางมีดอกกุหลาบ
อ่า
นางจะเปิดมาด้วยความเขียว
อ่า
แล้วมันจะแบบ เผ็ดอะไรไม่รู้สักอย่าง
อืม
เรารู้สึกว่ามันก็แบบมีเผ็ดๆมาตัดความแบบหวานของกุหลาบของอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โดยรวมมันเป็นกลิ่นที่ เราว่าใช้ง่ายนะแต่บางคนก็ไม่ชอบเพื่อนเราบางคนบอกว่าแบบเหม็นเขียวเกินไปแต่มันจะไม่สาวเหมือน Eau Rose
ใช่ใช่
จำได้ไหม Eau Rose จะเป็นกุหลาบลิ้นจี่แต่อันนี้จะเป็นกุหลาบที่แบบ
ใช่ใช่ อืม
คล้ายๆกับว่านอนกลิ้งในสวนซึ่งเราว่ามันเหมาะกับวันสบายๆแบบที่มาเดินอะไรแบบนี้ค่ะโดยที่
อ่า อืม
กลิ่นเขาไม่ได้ทำร้ายใครขนาดนั้นนะ
อืม
แล้วดูเป็นผู้หญิงเท่ๆ
ไม่ได้หวานเกินไปไม่หวานเออ
ไม่หวานไม่หวาน อย่างเช่นลุคที่เราใส่มาวันนี้เราว่ามันก็เหมาะ
เหมาะเหมาะเหมาะ
เหมาะกับการแบบฉีดน้ำหอมแบบนี้
ใช่ อ่ะ กระเทยก็ค้นพบความสวยจากธรรมชาติ นางบอกว่าตรงนี้แบบเงากระทบน้ำสวยมากนะก็เลยถ่าย
ประทับใจไงอีดอก
เออ เออ อยากดูรูปไปดูรูปได้ที่ไอจีของหมอเมยนะฮะ
ค่ะ
เมยลาวัน
M M ใช่ต้องแบบพิมพ์ M 2ตัวด้วยนะ
ใช่ แต่มันก็สวยจริงมันเขียวๆ
ถ้าไม่ได้มองว่ามันเป็นน้ำเน่าหรือน้ำอะไรก็แบบ enjoy อะค่ะ
เออ
เลิศอยู่นะ
ใช่ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าศิลปินตัวจริง <laughs>
เอติดมากจน
ติดมากเกินหาผัวไม่ได้นะ
อยากมีผัวติดผัวก็ติดเกิน
ทุกคนโมเน่ปะ
มันสวยปะเห็นไหม
เออสวยนะเนี่ยนี่คือแบบ
มึงมันเหมือนภาพสีน้ำมัน
มุมมองของศิลปินเออสวยจริงสวยจริง
แต่กูถ่ายที่คลองหลอดนะคะ
<laughs> สุดยอด อืม มา เดี๋ยวถึงตาผมบ้างนะครับ วันนี้ครับผมเอาน้ำหอมตัวหนึ่งมา เป็นน้ำหอมของคนไทยนะ ก็คือ papillon ตัวนี้คือกลิ่น Wood on the Beach นะครับ
มันเหมือนน้ำหอมตัวไหนที่กูเคยใช้ไม่รู้อ่ะ คล้ายๆเลยคือ แต่ใครวะน้ำหอมอะไรวะ มีซีตาแต่มีดอกไม้
ใช่มีดอกไม้
ขอลองหน่อย
ฉีดเลยฉีดเลย
เฮ้ยเย็น
ใช่ มันจะให้ความรู้สึกเย็นๆอ่ะ มันจะมีความ woody เบาๆเว้ย
ไปทางนี้หรือว่าไปทางโน้น
ไปทางนี้
หรือไปทางสนามหลวงไหมหรือไง
ไปทางนี้กด1ไปทางนี้กด2
ว่ามันเหมือนน้ำหอมแบรนด์อะไรไม่รู้สักแบรนด์ที่แพงๆเลยเว้ย
อ่า
รู้แล้ว สาย Jo Malone ปะ
อืม อ่า
มันชื่อกลิ่น Wood อะไรนะ
Wood on the beach
เออใช่
มันเป็น wood ที่สดชื่นนะเป็นไม้ที่สดชื่น
กูรู้แล้วมันมีความ wood แบบ sea salt เว้ย
แต่อาจจะไม่เหมือนซะทีเดียวไม่เหมือนทีเดียว
ไม่เหมือนทีเดียวค่ะ
เออ
เย็นน่ะมันมีความแบบน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
แล้วราคาแบบ ราคาดีมากทุกคน
เท่าไหร่คะ
อยู่ที่ประมาณ300กว่าบาท เออ ราคาดีมาก35 ml นะทุกคน ก็สามารถไปซื้อได้
35 ml เท่าไหร่นะ
300กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิด
โอ้ วันนี้เลยไหมล่ะ
เออ ต้องไปจัดแล้วแหละมาเมย
เซ็นทรัลเวิลด์ก็มี
ใช่
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์นะคะ
โน
ประวัติศาสตร์ค่อนข้างเยอะโรงแรมนี้อยากรู้ว่าอะไรก็ลองไป
อืม
search ดู
เอาไม่บอกเลย
ไม่บอกอีกยอกพูดได้ไหมล่ะพูดได้แหละ
<laughs> พูดได้
คือโรงแรมนี้มันอยู่ใจกลางที่แบบว่าโซนประท้วงถูกไหม
อืม ใช่
ไอ้เฮียแบบก็จะรู้กันอยู่ว่าแบบแถวนี้กระทั่งอ่ะพฤษภาทมิฬเอยอะไรเอยก็ถ้าเอาหลอนๆหน่อยก็คือแบบ
อืม
คนตายเยอะ
ใช่
ใช่แล้วก็อาจจะเป็นเหมือนศูนย์พยาบาลสมัยนั้นที่แบบว่าเอาไว้พยาบาลคนที่มาชุมนุมแต่ถ้าสมัยนี้เอาจริงกูหลอนพฤษภาทมิฬนะ
อืม
ก็อารมณ์แบบว่าอยู่ดีๆก็มาสลายการชุมนุมด้วยการ ยิงตอนดึก
ยิง
ซึ่งสมควรไหมไอ้สัตว์ <laughs> คือแบบมึงยิงกลางวันก็ได้แต่นี้คือมึงยิงตอนเขานอนอยู่ไง
เนาะ ว้าว
อะ
เนี่ยทุกคนเดินมาแป๊บเดียวนี้ก็คือสนามหลวงแล้ว
ใช่แล้วก็ถึง
อืม
ศาลพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ
ใช่
ซึ่งเมยเคยโดนทักว่าเป็นลูกพระแม่ธรณีด้วย
อ่ะ
คือตอนแรกจะแนะนำน้ำหอมแล้วแต่แบบขอหยุดไหว้แป๊บหนึ่ง
ได้เลย ตอนนี้ไม่ใช่คนมีเซนแล้วนะ กลายเป็นไกลบ้าน อืม
ไกลบ้าน
ไกลบ้านจริงมึง เพราะไกลจากบ้านเราจริง
ไกลบ้านบ้านไกล
<laughs>
ขอต้อนรับสู่รายการบ้านไกล
บ้านไกลนะคะ กับผม PYSHIE
มาเมยค่ะบ้านอยู่
รังสิต
ลาดกระบัง
แต่ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่สนามหลวง
สนามหลวง
กูมาไกลจริง เมื่อกี้แบบไหว้พระแม่ธรณีจบไปแล้วไหว้เยอะมากขอพรเยอะเชียว
อืม ไว้นานมาก
แล้วก็มาแบบพูดถึงน้ำหอมตัวต่อไปกันดีกว่า
อืม
เวลาเดินแบบเนี้ยข้อเสียแม่งก็คือความร้อน
อืม
ซึ่งน้ำหอมอ่ะมันก็ไม่ควรจะตึบไง
อืม
อย่างแบบตัวแรกที่เลือกมาตัวนั้นก็ไม่ตึบเว้ยตัวที่สองแม่งยิ่งเบากว่าเลย
อ่า
แบบเหมือนอาบน้ำเลยอันเนี้ยเป็นตัวที่แบบ เราไม่เคยพูดถึงในรายการเลยเว้ย
อืม
ก็คือ มันเป็นแบรนด์ Clean and Reserve ที่แบบเคยพูดถึงกลิ่น Sweet Bear and Moss ไป
ใช่ใช่ใช่
แต่ตัวเนี้ยคือกลิ่น Bond Rose
อืมอืม
มันก็กุหลาบอีกแล้วใช่
กุหลาบอีกแล้ว
ชอบ
อ่านางชอบกุหลาบ
เป็นการส่วนตัว คือกลิ่นมันแบบจะบอกว่าแบบมันเหมือนอาบน้ำเลยเว้ย
อ่า
มันเป็นกลิ่นกุหลาบที่มีโน้ตแบบน้ำค้างโน้ตอะไรแบบเทือกนั้นอะ
อืม
สบู่
อืมเออเหมือนแบบ เป็นกุหลาบที่มีความโซฟเออ
Soapy สูงมาก
อืม
คล้ายๆกับอาบน้ำใหม่มีความนกแก้วใดๆเขาเรียกว่าไม่ได้ดูแมนเท่า Mirto de Panarea ของ
อ่าอ่า
Acqua di Parma
อยู่พม่า
อันนี้จะแบบดูสาวกว่านิดนึง
อืม
แต่เรารู้สึกว่าแบบแม่งมีความเหมือนแบบเข้าไปอาบน้ำใหม่แล้วแบบฉีดในหน้าร้อนสบายมากคือมันไม่ได้ติดแน่นเวอร์เบอร์นั้นนะคะมันแบบมันโชยๆมากกว่าเป็นแบบ
มัน อืม อ่า
skin scent อย่างเงี้ย
อืม
แต่เราอะรู้สึกว่า ก็ถ้ามาเดินแล้วเหงื่อออกก็กลิ่นประมาณนี้กำลังโอเคแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของเหมือนจริงๆแบบเหมือนจะเป็นของเกาหลี
อ่า อ่า
ซึ่งราคาไม่แรงเลย แต่ว่าคนก็พูดถึงกันน้อย
อ่า
จริงๆมีหลายตัวในบ้านที่แบบ เหมือนทำเลียนแบบกลิ่นฝนเลียนแบบกลิ่นน้ำแล้วแบบทำค่อนข้างดีเลย
อืม อืม
อยากให้ลองแบบดูกัน ขวดสวยค่ะฝาเป็นไม้ นี่แหละอันนี้ก็ง่ายๆไม่แบบไม่ได้มีโน้ตอะไรให้พูดเยอะแต่แบบจำได้ว่าแบบ มันจะมีตัวหนึ่งที่เหมือนเป็นแบบน้ำค้างบนยอดหญ้า
อืม
ซึ่งอยู่ในนี้ด้วย
ได้กลิ่นตอนเช้าน่าจะรู้สึกดีอ่ะ
ใช่
ขวดต่อไปของผมนะครับก็คือนี่ซาร่าโซแต่นี้เป็น
โอ้
summer
อ๋อ
ปกติทุกคนถ้าใครดูตั้งแต่คลิปแรกจะรู้ว่ากลิ่นน้ำหอมที่ผมใช้กลิ่นแรกๆเลยก็คือ
อืม อืม
ซาร่าโซ
อืม
เพราะมันเป็นกลิ่นที่แบบใช้ง่ายเนาะมันเป็นกลิ่นที่แบบมีความออกแนว
อืมฮึ
floral ก็เหมาะกับคนที่แบบเริ่มต้นอยากจะเข้าวงการน้ำหอมอ่ะ
อืมต่างกับโซยังไง
ตัวเนี้ย เอาจริงๆแม่งคล้ายๆกันเลยเว้ยถ้าแบบมันจะมีความแบบเขาเรียกว่าแบบผลไม้มีความ
เหรอ
fruity เพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วก็จะมีความ citrus เปรี้ยวๆขึ้นมาหน่อยใช่
กินเหมือนผลไม้สุกแซมเข้ามาค่ะ
ซาร่าเราว่าแบบดีเยอะนะ
ดีเยอะแต่ว่า underrate แล้วก็แบบคนคิดว่าแบบเฮ้ยไปก๊อปมาหรือเปล่าซึ่งหลังๆไม่ได้ก๊อปนะเว้ยเขาแบบ
อืม อืม อืม
เขาใช้คนปรุงระดับโลกปรุงก็มีเหมือนกันนะ
เอาจริงๆเราไม่อยากให้มองว่าน้ำหอมมันก๊อปหรือไม่ก๊อปอะ
อืม ถ้าชอบใช้เลย
ใช่
อืม
มันมีเขาเรียกว่าน้ำหอมทุกคนก็จะรู้ว่ามันเขาเรียกว่าน้ำหอม dupe
น้ำหอมดูป
ที่มันจะแบบได้แรงบันดาลใจมาจากกลิ่นนู้นกลิ่นนี้ซึ่งเราว่าในวงการน้ำหอมมันเป็นเรื่องปกติแหละ
อืมใช่
อืม
ตัดคลิปน้ำหอมเสร็จแล้วนะคะต่อไปตัดรายการเข้าสู่รายการของกรุณาบัวคำศรี
<laughs>
จะมาเจาะลึกการทำงานของ
โสเพณี
<laughs> ก็คือเราจะมาทำงานต่อนั่นเองนะคะคืออาชีพเสริมก็คือที่บอกว่าแบบทำอะไรเกี่ยวกับแฟชั่นก็คือไม่จริงจริงๆก็คือกูทำงานอยู่แถวนี้แหละ
ใช่ ไม่จริงฮะ วังสลานลม ตรงนี้ก็คือสวนสลานลมนะฮะ
บางทียืนอยู่ก็มีรถมาชะลอนะคะ
เคยเดินมาอีกที่สองคน
แล้วกูถามหน่อยว่าชะลอทำไมชวนไปหมู่หรือยังไงวะกูงงมาก
<laughs> ตอนเด็กๆวะ รายการบ้านไกลก็ขอตัวกลับก่อนนะฮะ
เพราะว่าบ้านไกล
บ้านไกลมากโอเค เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ